เรียกว่าฮอตตั้งแต่ปล่อยภาพ teaser ออกมาเลยล่ะค่ะสำหรับอัลบั้มเดี่ยวของสาวลิซ่าแบล็คพิงค์งานนี้นอกจากแฟนๆจะชอบสุดๆแล้ว ยังพากันกด save รูปและเตรียม cover ลุคต่างๆ ตามลิซ่ากันเป็นแถว รวมไปถึง2นักแสดงสาวอย่างโมอามินาและเบนซ์ปุณยาพรก็ไม่พลาด ขอจัดเต็มแปลงโฉมทั้งเสื้อผ้าหน้าผมก๊อปวางแบบเป๊ะปังทุกองศา เหมือนลิซ่าไปจนถึงท่าโพส งานนี้รูปออกมาต้องบอกว่าคล้ายสุดๆ ถูกใจแฟนคลับที่ติดตาม ต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมในความจัดเต็มของสองสาวกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ